สิบเก้าเทวตาอุโยชนะขาถาทุกขปัตตาจะนิท <you> ุกขาพยาปัตตาจะนิธภยโสกับปัตตาจะนิดโสตาโหตุสัพเพติปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมปทานปุญยสัมปทาสัพเพเทวนุโมสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพะสัมปติสิทธิยาทานังท่าทันตุสัพทายาสีดังรักขันตุสัพพทา ภาวนาพิรตาหุนตุคัดช <ga> ั <atin> <uated> well um, ่นตุเทวตาคตา20สัพเพพุทธาพราปตาปเจกานันจะยังพระรังรหันตานันจะเตเชนารักขันพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาพราปตาปเจกานันจะยังพระรังรหันตานันจะเตเชนารักขันพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาปราปตตาปัจเจกานันจะยังพระราหัตันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโซสัพเพพุทธาปราปตตาปัจเจกานันจะยังพระราหัตันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโซสัพเพพุทธาปราปตตาปัจเจกานันจะยังพระราหัตขันตานัน เตเชนารักข้าปัญธามิสัพปะโสสัพเพพุทธาภราปตตาปัจเจกานันจะยังพระหลังแะขันตานันจะเตเชนารักข้าปัญธามิสัพปะโสสัพเพพุทธาภราปตตาปัจเจกานันจะยังพระหลังแะขันตานันจะเตเชนารักข้าปัญธามิสัพปะโสสัพเพพุทธาภราปตตาปัจเจกานันจะยังพระหลังแะขันตานันจะเตเชนารักข้าปัญธามิสัพปะโส ด้วยอนุภาพแห่งศัจดิทธิอธิฐานอนุภาพแห่งความเปลี่ยนและอนิสงฆ์แห่งการบูชาพระรัตน์ไตยด้วยการสัยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกภัยกังวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสรรยายมนต์และธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอั จ้าและวัตถุมงคลพระปิดตาย,ยอดเศรษฐีเดียนยอดเศรษฐีเรียนไหว้คุมหกตลอดจนวัตถุมงคลทั้งพวงที่ 30, สามสิงสั้างขึ้นให้เปลี่ยนด้วยอนุภาพแห่งพระปริจจงสำเมร็จศักดิ์สิสทธิ์ทุประการเทอญ